มันค่ะลูกพี่
อ๋อเขาไม่ไปว่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนกลางนี้เทลกลางนี้เทลสิ
ปุ๋ง วาง skill แบบ ไอ คิว สองร้อย
ฉันตายหรือเปล่า
ไปกลางกลาง
กลางแตก
ไม่ตายไม่ตาย เพื่อนช่วยด้วย ช่วยปิดด้วย
ไม่ตายแต่แตก
มาแล้ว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 
มาแล้ว
I'm solo มาก
พวก
ลุม
<laughs> เพื่อน เฮ้ย ฮายาต่อยฟรี
โอ๊ย
I could turn into my wife. Wait, that means forever, ever. Hold up, never mind. Oh, I.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel FZK Frozenkiss ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยแนนก็จะมาทำภารกิจศึกโรงเรียนเวทมนต์นั่นเอง นั่นก็คือว่าจะให้ในทีมเนี่ยทุกคนเล่น mage หมดเลยนะคะ มาดูกันว่าผลจะเป็นยังไง <laughs> จะรุ่งหรือร่วง ซึ่งวันนี้สาวๆที่แนนชวนมาเล่นจะมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเรามาดูกันทีละคนดีกว่า นาตยาเล่นโดยน้องนุ่นสีอีสานนะคะ
เชียเสียง
แอนเนตเล่นโดยเมอร์ไมนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ดาซี่ น้องมิ้น อลิส และ
อุ๊ยอุ๊ย
ลอเรียลอึนฮา ส่วนเราเป็น
เฮ้ยระวังมันเข้าบู
ว้าย ไอ้บ้ามัวแต่คุย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ส่วนเราเป็นเซฟิร่าคนเดิม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
เพิ่มเติมเดี๋ยวบอก เขาทำอะไรอ่ะ
เพิ่มเติมเดี๋ยวบอก
เฮ้ย
เดี๋ยวกำลังไปหา
คุณ เขาเห็นว่าเขาไล่เราได้ เขาก็ไล่อ่ะ คือแบบ
เนี่ย
คือแบบมิ้น ขออย่ายอมแพ้
อะไร
<laughs>
ไม่ ยังไม่ยอม
แต่อ่อนแอ
ยังไม่ได้บูเลยจะยอมได้
แม้จะร้องไห้
<laughs> แม่งเอ้ยในใจนี่แบบ
โอ้ยโดนงัด
<laughs> อย่าหาทำ
ฆ่ามัน
เอ
ถ้าคิดว่าเดินไปทาง
อ
หายหาย
นี้อ่ะไม่เข้าใจ
โอ้ยมาอีกแล้ว
อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่น้อย
ทุกคนจะได้ยินเฟิร์สปาดอ้ายรอดรอด
อยากไปหา เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่เฟิร์ส
รอดรอด เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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  ไม่ลุ้น ไม่เหลือ ไม่ลุ้น เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟึบฟึบ
พีทดิฉัน
วาย ไม่เอาละจ้ะ
ว่า
วาย ดำ ดำ อย่าดำ
บายบายว้ายอีดาว กำลังพูดเลย
น้องดำยังอยู่กลางนะจ๊ะ กับเซฟิ เอ้ย เขาไปโซนมังกรใหญ่แล้ว
อย่าให้ด้ามมา อย่าให้ด้ามมา
อุ้ย
อะ
เฮ้ย สวยว่ะเพื่อน สวยว่ะเพื่อน
เกาหลีไปไหน อะ
อุ้ยนิดเดียวเองอ่ะ
มันจะงับมันจะงับมันจะงับ
โอ้
ไม่เป็นไรนะ ไม่ยุ่งแล้วนะ
มันจะทำอะไรนะงัดถังงัดเหรอ
ใช่งัดถึงงัด
<laughs> เกลียด
มาเถอะ
อ่าแลกปลากัน อุ๊ยเตอร์อย่าเตอร์
มีอะไรข้างล่าง <laughs> กลัวไปหมด
อืม
อันนี้พี่ปอยเดอะลิกเตอร์ใช่ไหม
นางอยู่ได้อยู่ ไป
โอ้ไอพวกนั้นมันออกกันเวทีเดียวคุ้มเลยอะ แม่ง
จริง
<laughs> โคตรโคตรเซ็งอะเฮ้ย
เดี๋ยวจะออกเกาะเวท
เต้ย
ทะลุทะลุ
สิบอัน
เตอร์อยู่ไหนวะเตอร์
เดี๋ยวจะลอกให้โหไม่
โผล่โผล่โผล่
หัวพุงโผล่
จบแล้วเสียแผนแล้ว
<laughs>
ไม่ออกมาเล่า
เดินเลย
พี่นุ่นระวังพี่นุ่นระวัง
เอานกไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูเลย นับหนึ่งถึงสิบ
น้ำโผล่อะ
โอ้ยเขาไม่เอาว่ะ
ไปดีกว่า
อดดูคนตายข้างบนเลย
เฮ้ย
อุ้ยรวยแล้วเนี่ย อยู่เลนมังกรด้วยนะ
อุ้ย
แต่ว่า แต่ว่าแบบ
อุ้ยดีนะที่มิ้นมีไอ้นี่พอดีอะ
ใช่ถ้ามินไม่มีก็จบ
เอ้ยเอ้ย
เรามาเรามาเรามา
อ่ากระแทกออกอัน
รอแล้วรอแล้ว
หลอก
ว้ายฉันจะไม่
ไอแอม
ฉันจะไม่เป็นศพแล้ว
ไอแอม
<laughs>
เนี่ย
อุ้ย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 
เฮ้ย สวยงามเพื่อนลิกเตอร์
อุ้ยลิก วิกเตอร์วิกเตอร์เอามันอ่ามันทิ้งไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเวทบูดิเวทบูดิแล้ว
เอาดิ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 
เวเลสเวเลสเวเลส
ก็ไปดีครับ
ลิกเตอร์ไม่จะมาแล้วป่ะเนี่ย
เฮ้ย
มา
เอาดิหนึ่งหนึ่งคนหนึ่ง
มา
อร่อย
คนเฮ้ยเวเลสเวเลส
นี่นี่ก็มานี่ก็มา
เอาไม่โดน
เอาดิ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 
เออ
นี่กินไปซะ
ไง รวมพลังชาวฮอกวอตส์
โอ้ยตายแล้วเป็นฮอกวอตส์ทำไมถึงมีเต่างอยวะ เดี๋ยว
นะ
โหกลาง กดอย่างนี้เก็บกูสิจ๊ะ
เฮ้ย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 
อุ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
เฮ้ยป้อมป้อมเออ
เอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะอุ้ยโดนหุบ
เอ้ยมี
หุบ
อ้าว
คนโดนฝังหลุมอ่ะ
ตายกาโดนหุบ
เออ อุ้ยบนบนแหมพี่นุ่นไม่กลับบน
ข้างบน แหมมาเนียนเลยนะแม่นาง
อุ้ย อุ้ย
แม่นางเพลินเกิน
ใช่ บนแตก แตก
เฮ้ยไปเลยเขาจะเอาอ่ะ
เราไม่เอานะ
เอาพี่เดน
อุ้ยหิวหิวแต่เพื่อนมันมา หืมแต่ละตัวเขาคือแบบโกงๆทั้งนั้นอะ
เออ จริงเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเอาบูเขาดีกว่า
เฮ้ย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 
บูบู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตอร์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 
บูบูเอ้ย
งัดไข่งัดไข่งัดไข่
ไปแล้ว
คืออะไร
เอ้ยเอ้ยเวเลสเวเลสเวเลส
เฮ้ยเฮ้ยนกนกจิกนกจิกไปเลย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 
อย่างวะ ไม่เห็นอะไรเลยลูกพี่ อ่า
มีคนอยู่ซ้ายนะมีคนอยู่ซ้ายไปช่วยปอยด้วยสีปอย
แล้ว โอ้โห
สีปอย
ขนมแล้วตรงนั้นน่ะ
สีปอยสีปอยสีปอย
นี่เขาลงไปหาแล้วนะทุกคน
เออได้ป้อมแล้วแหละ
อืม นาทีนี้คือป้อม
โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยฮายาเตะ
ป้อมอะไรไม่สนใจแล้วอะ
ยโอ้ยโอ้ย
ฮายาต่อย
ฮะ
ฮายาต่อย
ได้เลยเหรอ
โอ้ยโดนฝังหลุมโดนฝังหลุม
ปอยน้อยปอยน้อยอุ้ยแล้วฉันมาเดินผ่านหลุมให้สโลว์ทำไมวะเนี่ย
เอาดิ
หายไวมาก
คือคือ
เฮ้ย
ได้คืนอยู
มันจะเป็นไป่ได้เหรอวะแก๊งลิกเตอร์ไม่ใช่แก๊งฮอกวอตส์
อะไรของเธอ
ไปไปไปขโมยป่าได้ป่ะมิ้น
ไปดีกว่า
มิ้นน่าจะฉีดแรง
โมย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 
อืมเอาอีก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 
โมย ให้หมด โมยให้หมด เข้าป่าไปเลย
หาทำ
ได้ตอนนี้จังหวะนี้ใครก็ได้อ่ะ
อ๋อ <laughs> ตอนแรกไม่เห็นเป็นอย่างนี้
ปากปากดีที่ผายเลยเกมเมื่อกี้ทำไมกูไม่เป็นอย่างนี้วะ
เฮ้ย
ฉีด
เฮ้ยเขาไปแล้ว
ฉีดมันค่ะลูกพี
อ๋อเขาไม่ไปว่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนกลางนิดเฮลกลางนิดเฮลสิ
่ เออไม่ไป ปุ๋ง วาง skill แบบ ไอ คิว สองร้อย
ฉันตายหรือ
ไปกลางกลาง
ตรงกลาง
เปล่าไม่ตายไม่ตายเพื่อนช่วยด้วยช่วยปิดด้วย
กลางแตก ไม่ตายแต่แตก
มาแล้ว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 
มาแล้ว
แอมโซโลมาก
พวกแล้วลุมลุมลุม
ลุม
ลุมลุมลุม
<laughs> เพื่อน เฮ้ย
ลุมลุมลุม
ฮายาต่อยฟรี
โอ๊ยโดน ดิ มันอยู่ไหนอ่ะ
มา
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วแหละ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เจองัดทางงัด
เอองัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
จะรู้ไหมเนี่ย
เออมันเอาไปแล้วอ่ะ
เอาของกันป้ามิ้นมิ้นเอาของกันป้ามิ้น
อุ้ยมันอยู่ตรงนู้นแน่เดี๋ยววิ่งไปหาโคตรไกลเลย
โผล่ล่างให้
เนี่ย
ไปฆ่ามัน
มาแล้วค่ะลูกพี่เอาไหนใครจะเอาคองว่าไม่มีใครอยู่ที่คอง
โผล่ให้มันเห็นไงมันจะได้คิดว่าเราไปเอาของ
เอาเอาเอา
สักคน
ฟาร์มฟาร์มคลิป
ช่วยกันด้วย
เลยเปิดเลยเร็วมิ้นเร็ว
รอ
ต้องไม่ใช่มิ้นเปิดสิ มันเร็ว มันเร็วมันเร็ว
แกเขามาแล้วดัมมาแล้วทันปะวะทันปะวะ
เร็ว ทันทันดี
ทันทัน
ดัมหุบเฮ้ยสวย
เอาดี
ข้างบนเวเลสแยก
คน
อุ้ยอุ้ยเพื่อนอย่างนัว
มีคนอยู่ใต้ด้วยค่ะลูกพี่
เพื่อนเรากำลังไป
อุ้ย friend
ตาย
เพื่อนอย่าเพิ่งตาย
พี่เดี๋ยวน่าจะ
เพื่อน เพื่อนอย่าเพิ่งตาย
เอา
แงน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 เพื่อน เพื่อนเรามาด้วย
เวเลสเวเลส
อ้าวไม่ทันว่ะ
กลาง
แงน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 
นาทีนี้คือไม่มีใครยอมกลับกันแล้วอะกูบอก
กลางเพื่อนกลาง
กลางคือคือกลางแบบกลางแตกแตกแน่นอน โอเค
กลับไปปอยกลับไปพลอย
อุ้ยไม่น่ากลับเลยพี่นุ่นจะเกิด
ใช่เกิดแล้วเนี่ย
นุ่นจะเกิดชิมาเกิดโอ้ย
เฮ้ยพี่นุ่น
<laughs> เพลง Happy Birthday
พี่นุ่นยอมเหรอวะไม่ยอม
ว้าย
ปุ๋งอ่ะมันนี่มันนี่
อุ้ยอย่างแรง
นี่
โอ้ย
นี่แน่
เกือบโดนฝังหลุม
ว้าย ผ่านวงหุบ
เอ็กซ์เพรสโต
เอสเปกโตปาโตนุ่ม
คาถามันมันมัน
ใช่ปะ
เออจำทำคาถามันไม่ได้ มั่วเลยอ่ะ ปุ๋ง
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ดิ
เป็นไปได้ไปแล้ว
โอ้โหโคตรโหดพวกเรา
ดาซี่คู่กับอะไรก็อร่อยบอกเลยมา
เฮ้ย
มาดิครับ
มามามาอยู่มามาอยู่
มาดิครับ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราหินเราไม่หินเราไม่หิน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาดิครับ
ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
โอ้ ย เนี่ยขัด
อืม
ก็มาดิเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยพี่ปอ
ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
เอ้ยเขามุดอ่ะเขามุด
อะไรวะ
อีหนู
เอาให้หมดเอาให้หมด
อ้าว ตาย
เย้
เย้
แก๊งฮอกวอตส์ของเรา
เย
สามารถเอาชนะชัยศัตรูได้
้
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องมิ้น น้องนุ่น น้องปอย น้องไม้มีตั้งมากมาย ไม่ยอมเรียกกัน
ไม่ยอม โอ้ตาย ทำไมมันเข้ากันจังวะ
ก็ขอบคุณน้องๆที่มาเล่นด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะมีสามสาวเนาะที่จะลงแข่งทัวร์ทัวร์อะไรนะคะ ฮะ
ไหนวิกเตอร์ไหน
อะไรนะ
วิกเตอร์ วิกเตอร์
อ๋อ
ใช่เลดี้ไนท์
ไนท์ battle อะไรสักอย่าง เย้ ชื่อทีมว่า ชื่อทีมว่า
อย่างวะ
อหย่างวะ
เราอีหยังอ่ะ <laughs> ก็ไปติดตามการแข่งขันของสาวๆได้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย